แก
หืม
ผู้ชายเดี๋ยวนี้ชอบแบบ แอบอะแบบเป็นตุ๊ดอะฉันเนี่ยนกตลอดเลยชอบไปจีบแบบ ตุ๊ดอะแก
โอ้ยแกมันไม่ได้ยากแกก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยหรอมันดูง่ายๆนิดเดียว
แกดูง่ายแกรู้เหรอ
อ๋อฉันใครนุ้ย ฉันมีเรดาร์ฉันมองปุ๊บฉันรู้ปั๊บเลยจ้ะ
จริงเหรอ
เออ
ได้ตุ๊ดตลอดเลยแก
เกี่ยวเก้งเหรอ
น่ากลัวมาก แก คนนี้ใช่ปะ
เอางี้นะฉันพูดเลยนะในฐานะที่ฉันมีเรดาร์และฉันมองคนขาดมากๆเลยอ่ะ
อืม อืม
คนเนี้ยเป็นผู้ชายเรียบร้อย เล่นกล้ามนิดๆหน่อยๆแบบเนี้ยไม่มีทางเป็นตุ๊ดแน่นอน เล่นกล้ามนิดๆหน่อยๆแบบเนี้ยไม่มีทางเป็นตุ๊ดแน่นอน เอางี้ละกันนุ้ยขอท้าถ้าคนนี้เป็นตุ๊ดนะตบฉันได้เลย